อันนี้นะคะเป็นริมทะเลสาบโบเดนเซ ซึ่งในวันที่อากาศลบสี่องศานะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้แต่ลบสี่องศาแต่ว่ามีแดดนะคะ แดดก็ไม่ได้ทำให้อุ่นนะคะ ยังหนาวจนเจ็บมืออยู่นะคะ เพราะว่ามันลบสี่องศาค่ะ สภาพบรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ มีผู้คนมาเดินมั่ง แต่ว่าไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงทำงานด้วย ไม่ใช่วันหยุดนะคะ แล้วก็เป็นช่วงโควิดด้วย ก็เลยจะเงียบเหงาหน่อย ถ้าหน้าร้อนนี่ผู้คนคึกคักนะคะ ถ้าไม่มีโควิด แล้วก็เป็นหน้าร้อนนี่ผู้คนจะคึกคักมาก ตรงนี้คือริมทะเลสาบโบเดนเซฝั่งอือเบลิงเงินนะคะ